สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ลื่นล้มในห้องน้ำจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ หิวข้าวหิวข้าวขอหิวข้าวขอหิวข้าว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 แม่ทำยังให้กินบ้างเนาะ บ่มีหยังกินเลยแหม แม่ มีหยังกินบ้างเนาะขอหิวข้าว แม่จ๋าหนูหิวข้าว มีอะไรกินบ้างเนี่ยสรุปคือไม่มีอะไรกินเลยใช่ไหม แม่หนูหิวข้าวอ่ะสั่งเซเว่นสิลูกตังค์ก็อยู่ในล่างอะวางไว้ให้แล้ววางไว้ให้สั่งเซเว่นแล้วไปเลยแม่ไม่ค่อยสบาย แม่ไม่สบายก็นอนเด้อพักผ่อนเยอะๆจะได้ร่างกายแข็งแรงจะได้ไม่ต้องป่วยอีกมันก็ป่วยอยู่ดีแหละ หายไวๆนะแม่มีอะไรก็เรียกหนูได้นะอยากกินอะไรก็เรียกหนูได้นะคะแต่ต้องเอาค่าจ้างมาก่อนนะ บ้าบอคอแตกฉันไม่สบายอย่ามากวนดิไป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 ไหนก็ไปเลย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  ถ้างั้นหนูไม่กวนแม่แล้วนะคะจะไปเข้าห้องน้องเข้าห้องน้ำก็เรียกหนูนะคะหนูจะได้พยุงแม่ไปไม่ได้ป่วยอะไรขนาดนั้นไปไปแม่แค่ไม่สบายเฉยๆยังลุกเดินได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอัมพาตสักหน่อยค่ะพูดงี้แหละเนาะคนอุตส่าห์เป็นห่วงเนาะ ไปละไปละไม่กวนแม่ดีกว่าเอาแม่ประตูมันคือล็อกล่ะแล้วหนูจะออกไปยังไง ก็ดันมันออกไปแหม เออเนาะ ก็ออกมาได้อยู่นี่ ไปละไปละไปละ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  ไปหาสั่งเซเว่นอีเลเว่นดีดีกว่า ดีกว่าดีกว่าว้าวว้าวได้มาแล้วนมนมนมกินนมดีกว่า ดูซีรีส์ไปด้วยแล้วก็กินนมไปด้วยไอ้ แบบนี้แหละเขาเรียกว่าเฟงของฉัน เอ้ยลืมอัดคลิปกินขนมนี่ว่ามาเด้อพี่น้องมากินขนมน้ำกันเด้ออันนี้ก็เป็นขนมเล่ซื้อจากเซเว่นเลยจ้า มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบมาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นน้ำองุ่นเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อสดน้ำองุ่นร้อนๆไอเย็นๆจ้า อ่าแซ่บอีหลีสำนีไปกันเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ลงปะเออลงเลยลงเลยเนี่ยเพื่อบ้านเรารายได้ก็ต้องเข้าแม่ไม่สบายเนี่ยพ่อก็ไปต่างประเทศฮู้เมื่อไรจะกลับมาก็ไม่รู้โอ้ยปวดชิงช่องจัง โอ้ยยังเดินได้อยู่หรอกไม่ได้เป็นอัมพาตหรอกโอ้ปวดหัว มึน หัวเด้ เหมือนโดนคนตบหน้ามันนี่แหม มันคือเป็นคักเป็นแน่แท้น้อไข้นี่ โอ้ยอยากหายเธอเด้ โอ้ยปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่ว้าวแล้ว ตบโอ้ยเวรกรรมแล้วของฉันมันเนี่ย มันตึ๊บเลยเนี่ยโอ้ยปวดเอ้ย ปวดหัวเว้ย ปวดหัวจากไข้อีกแล้ว ยังจะมาเลื่อนลมอีกเหรอเนี่ยโอ้ยปวดหัวจริงๆลูก หรออยู่ไหมเนี่ยโอ้มีใครอยู่ไหมเนี่ย เออลืมไปสามีฉันไปทำงานที่ต่างจังหวัดเอ๋ เมื่อกี้เสียงอะไรดังตุ๊บนะของตกแล้วยังไงสะเทือนลงมาถึงข้างล่างเลยเนี่ยโอ้ยปวดหัว โอ้ยเจ็บเจ็บ อ๋อดีนะหัวไม่แตก แม่ เป็นอะไรล่ะคะ Yo what's up yo แม่ตดเหรอคะ อ้าวผิดผิดผิดแม่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะอ้าวหายเสย แม่ เอาแม่แล้วประตูได้เนี่ยแม่เฮ้ยโอ้ยรีบพยุงแม่ขึ้นเร็ว แม่แม่เป็นอะไรเหรอคะ โอ้ยไม่เห็นน้ำหรือยังไงโอ้ยคิดว่าแต่แม่ล้มแล้วแม่เยี่ยวแตกอะบ้าแม่ลื่นล้มมาดิฮะแม่ลื่นล้มเหรอคะ ปวดหัวไหมอะเจ็บหัวไหมอะคะเจ็บไหมคะแม่เจ็บมากไหมคะเนี่ยมากๆเลยแหละโอ้ยรีบมาพยุงแม่ขึ้นแล้วโอ้ยแม่แม่ตัวหนักอุ้ย ฮะ คิดออกแล้วแม่มีประกันอยู่นี่นา ถ้าเกิดแม่ตุยเย่ไป สมบัติก็เป็นของเราสิที่เหลือก็เป็นของเราสิคิดอะไรอยู่ลูกเร็วๆแม่ปวดหัวไม่ไหวแล้ว แม่ หนูรักแม่มากๆนะคะไปค่ะแม่หนูพาไปโรงพยาบาลเออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก จะลากแม่ไปอย่างนี้เหรอแม่ว่ามันไม่เหมาะสมมากก็ลากไปอย่างนี้เออโอ้แม่เจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บแม่แม่เจ็บแล้วแม่เจ็บแล้วโอ้แม่หนูหนูพยุงแม่ขึ้นไม่ไหวอะค่ะหนูขอลากแม่ไปนะคะ อึ๊บอุ๊บเอ้าทำไมบอกแม่วางไว้เนี่ยลูกแม่ลองลุกขึ้นเองสิคะแม่ลุกได้เปล่าโอเคจ้ะ โอ้โอ้ ยืนขึ้นได้ก็ไม่บอกนะคะแม่เมื่อกี้นี้เป็นอะไรเหรอจ๊ะลากแม่มาทำไมอะ แม่บอกให้พยุงขึ้นไม่ใช่เหรอ อู้อู้สมบัติของฉันมันจะให้ว่าไปกับตราชิงก่อนดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอายชิงหนีบ่ทันซอยอายเนเดอร์